มึงไปทำเชี่ยอะไรไว้น่ะ
กูหาตั้งนานแล้วเดินหาโอ้ นี่เหรอ ชื่อแค่เหรอเนี่ย แม่มาตามมั้งเห็นออกมา
เอาแล้วมึง
ก็ไม่รู้ไงแกไปทำอะไรไว้ โจรใช้มา
เดี๋ยวไอ้เชี่ยตายเลยไอ้สัตว์ ไอ้มิมอะมึงจะเรียกกูทำไมอะ ฝากให้อีบีมด้วย
อะไรอ่ะแล้วมันไม่อ่านป้ายนะ เหี้ยกูก็เดี๋ยวแตก
พี่เขาเขียนเน่ามาก เฮ้ยพี่เขาเขียนเน่ามากจริง
ไม่อายเด้อ
ตั้งแต่ต้นไม้อะกูเมื่อกี้กูยืนอ่านอยู่แบบ
อ๋อใช้อะไรเหรอ
ใช้กูเหี้ย เขียนพอกรักเหรอ ตลก <laughs> มันทำกันเวอร์ด้วยไอ้เหี้ย
ลองอ่าน
ไหน
เธอคงไม่คิดว่าเราจะ
นี่ นั้น
ถูกแล้วถูกเราผู้ชาย เดินมาอีกนิด นิดซอยหน่อย เห็นอะไรบ้างไหม จากเด็กหญิงคนนี้ เธอเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนคนนี้
ไม่เขาไม่ได้มายืนข้างนี่
และเราก็รู้ว่าเธอชอบคนคนนี้ นึกไม่ถึงเลยสิ เธอรู้จักเราหรือยัง ลองไปยืนที่จุด
กูก็ไม่รู้
นะ
เหี้ยอะไรนะกูก็ไม่รู้ กูก็ไม่รู้ กูไม่รู้เว้ยกูทำเหี้ยอะไร มึงเจอระเบิดแน่ มึงตายแน่ ขอรูปหน้าเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งขอเวลา5 วิเร็ว
อะไรคือ5 วิ
หนึ่ง
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
พอแล้ว
เด้อ
เล่นกันได้
เฮ้ย
ของกูเก็บก่อนของวันแรกของวันแรก
ให้มึง
วันนี้วันที่
ให้เลย รักมึง
ไปอ่ะถือ
มกราคม
ไม่ใช่คนสุดท้ายไม่ใช่คนแรกแต่กูเป็นคนกลางนะเว้ย
ตก บอกใจกูจริง
ของกูของกูเดินมาเก็บกระดาษเดินเก็บด้วย
ใช่เดินเก็บ เก็บมาให้หมดเลย
เก็บ นี่จ้า เฮ้ยบังกล้องหมดเร็ว คิดว่าจะไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะ
แม่
โอ้โหไม่ได้เป็นคนฉลาดมากเลยอ้าวมึงไม่ร้องเลยอ่ะทำไมมึงไม่ร้องไห้อ่ะ
เดี๋ยว โอ้โห โอ้ย
รูปนี้เด่นว่ะ
เดี๋ยวถูกไปไหมให้ทาย
ไปเดินเก็บเลย เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย เดี๋ยวกูว่าให้มันถอดอันนี้แล้วเอาไปข้างราวเลยไม่ดีกว่าหรอ ต้องถอดนี้แล้วก็ม้วนเก็บ เออมึงก็ม้วนเก็บข้างราวดิ ไม่มีใครสนใจอีมิ้งเลยอ่ะ
อย่าเพิ่ง
ว่ามันโกรธเราอ่ะ
ถ้าอยากรู้ว่าเราเป็นใคร
เออใช่ไม่มี
เดินตามลูกศรมานะ
มานะเป็นน้องมานีด้วย
มานะเป็นน้องมานี่
มานี
มานี่นี
เพื่ออะไร
มานะเป็นน้องมานีอ๋อ ทำไม่ทันแย่
เร็วๆแม่มึง
ช้าลีลา
วันนี้ไม่ได้พิเศษนะมิม เก็บคะแนนเจอสิ อีกูอ่านคะแนนเก็บอย่างเดียว
เฮ้ยมิมใส่กล่องที่แกสีวะ
เธอคงไม่คิดว่าเป็นว่าเราเป็น
รู้ได้ไงตัวนี้มันมีตั้งหลายตัวมั้ง
เมื่อวานที่ไปดูอ่ะใช่เฟิร์สอย่างนี้ก็มีเนาะแล้วก็มีไอ้ตัวนั้นตัวอะไรนะ
เฮ้ยเบนอีดอก
อ้าวลูกหายไปไหนอ่ะ
นู่นกูแปะที่อื่นแล้ว ไม่มีลูกมึงเอาลูกมาจากไหน
ใครเติมไฟเนี่ย
ตัวเอง
ลูกดราม่า
เมื่อกี้เหมือนมึงพูดยามาก
จากเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เด็กผู้หญิงที่มีไฝนะคะ
รูปนี้แม่งหาใช่ไหม
อันนี้ น้องเจ้ยค่ะน้องเจ้ยเจ้ยแหยมยโสธรนะคะ อีข้างๆนี่อะไรก็ไม่รู้นะคะ ติดมา
เอาออกไป อันนี้ W ดีๆเอาดีๆ คนนี้ คนนี้ เที่ยมองไม่เห็นอ่ะ
เออมองแค่นั้นก็พอแล้ว
ตัวเขาก็รู้ตัวแล้ว
มึง
ถ้ามึงไม่อยากเด่นพรุ่งนี้นะ เราลูกไปด้วยไง
ไปไหนอ่ะ
ลูกจริงๆกันไม่ทันไปรถมันหันหลัง
ไม่ไหวแล้วนะทำไง
โทรชวนกันที่ผ่านแล้วก็เข้าอ่ะ
อันนี้ยิ่งกว่าเจอนี่มันไม่ใครซื้อให้
นี่แรงอ่ะ อันนั้นเด็กมันซื้อให้
โดนเรียกเข้า
เด็กมันซื้อกู
แล้วมึงรู้สึกไง
กูก็
ทำเหี้ยอะไรผิด
แล้วเดินตามมันมาปะ
กูก็ เดินตามมา ติดผมม้า
มึงรู้สึกมึงรู้แบบกูเสียใจมากกูอุตส่าห์วิ่งไปติดตั้งแต่ต้นไม้ใหญ่อะแต่มึงเดินตัดมานี่อะ
ไม่เห็นไง
กูแค่สุดอะ
ไม่เห็นไง
แล้วอีพึ่งอ่ะ
หมดอนาคตเลยมันอะ
กูก็เดินกูเล่น
มิ้มมึงเก็บดีๆไม่ได้ไงกูรอให้มึงเอากล่องไปวางไว้ตรงนู้นไงเพราะมันคือจุดวางอะ
อะไรนะ
แล้วก็มีลุงเดินแล้วก็อย่ามา
<laughs>
เก็บ มิมกูกลับแล้วเด้อ
บายบายบอกว่าไม่ต้องมาแล้วค่ะอีมิมไปห้องปกครอง
นี่อันนี้รูปมิ้ม อยากเห็นลาวจังเลยแต่ละรูปอะ
เนี่ย
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเหรอ
ดู
ไม่ได้ถ่ายถ่ายไม่ทัน
กูเก็บก่อนใช่ไหม
สมัยตอน
ก็โทรมาก่อนอะ
ออกมากอะ ดูนี่นำเสนอนางผู้นี้
เฮ้ยถ่าย เอาลงเฟซให้ด้วยจะไปก๊อปรูปเนี้ย
รูปนี้ไม่กล้าคิดมี
อันนี้น่ารักมาก คนกลางน่ารักที่สุด
บีมโพสลงกลุ่ม
นี่ดูนางคนนี้ รูปใหญ่ดูรูปใหญ่ โอ๊ยโอ๊ยร่วงพันกันแน่
เอ้ามันก็รูปเดียวกันใช่ไหม
ๆเหรอ นี่รูปนี้เพื่อน นี่แบลแบล โทรศัพท์ใหม่
ไม่มีกูเลย
นี่สวยมากเลย
แน่
นี่เที่ยวบิ๊กซีทุกวัน
ถึงแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วแกเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
มีความรู้สึกว่าไงบ้างคะ
เขิน
ตอนแรกคิดว่าไงตอนเช้าที่ให้เค้กอย่างเดียว
ก็ไม่รู้สึกอะไรนะ ก็รู้อยู่ว่าเพื่อนต้องมีอะไรอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อจริงปะน่ะ
เออ รู้สึกอยู่แล้วอ่ะ ไม่รู้ดิ เหมือน
โอ้มึงรู้ว่าแบบว่าพวกกูอะซื้อเงินลงทุนซื้อเค้กเพื่อให้มึงตายใจอะว่ามีแค่เค้กอย่างเดียวอะ
ก็เออว่า มันยังไงอะ มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอ่ะเพื่อนมันต้องมีอะไรอยู่แล้วแหละ เออ
แล้วถ้าเกิดไม่มีอะ
ไม่รู้ดิ มันบอกว่ามันต้องมีอยู่แล้วแหละ เพื่อนมันต้องทำอะไรให้อยู่แล้วแหละ มันถึงไม่คิดอะไรมากไง เออ ถึงแบบไม่โกรธตอนที่แบบว่า เออ ตอนกลางวันอย่างเงี้ยไม่โกรธ
แล้วตอนเราเรียกเข้าห้องปกครองรู้สึกไง
ตื่นเต้นดิ เอ้าทำอะไรผิดวะ อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณเพื่อนหน่อย
ขอบคุณนะ รักของมึงเด้อ รักมากด้วย รักที่สุดเลย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังทำเซอร์ไพรส์วันเกิดให้มิ้มนี่เป็นเบื้องหลังอย่างแรกที่จะเขียน
เอาอะไรต่ออะไรต่อ
ติด
เอาเบียร์
เมื่อกี้เราเขียน
เขาเลี้ยง
สวัสดีสิรินภานะคะแน่น่ารักมาก
ต่ออะไรต่อ
แล้วก็ ไม่รู้
มาทางนี้นะ
เดี๋ยวเขียนต่อนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วก็เพื่อนปริ้นรูปอยู่ในร้านเอกสารไปแล้วเดี๋ยวทำก่อนแล้วก็จะถ่ายดูใหม่ตอนสุดท้ายนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน